โย สวัสดีครับ ชาว Beach Buggy Racing แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็เสียอกเสียใจนะฮะ กับอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์ของเมื่อวานนะฮะ มันก็จะหมดวันนี้ ซึ่งมันเป็นรถผู้บัญชาการครับน้องๆ ซึ่งพี่อยากได้มากคือพี่ยังไม่มีเลย พี่อยากได้ครับ ผมอิจฉาจริงๆนะฮะกับคนที่เขามีผู้บัญชาการแต่ผมไม่มีอ่ะ เขาเติมบางคนอาจจะเติมนะฮะส่วนมากจะเติมแหละนะ เพราะว่า เจ้ารถผู้บัญชาการเนี่ยมันเพิ่งมาในอีเวนต์นะที่ต้องเล่นกับมันนะถึงจะได้เจ้ารถคันนี้ ต้องอยู่อันดับหนึ่งต้องติดอยู่อันดับหนึ่งนะซึ่งสายฟรีเขาจะทำกันแบบนี้รวมถึงผมด้วย แต่รอบนี้นะมันเป็นนะฮะ <laughs> มันเป็นทัวร์นาเมนต์ของมันพอดีที่มันเข้ามาครั้งแรกนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะผมติดอยู่อันดับ5 <laughs> ผมเสียอกเสียใจอะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ผมเจอคู่แข่งอะใครไม่รู้มาแย่งตำแหน่งผมอะ คือจะโทษคนอื่นมันก็ไม่ได้นะผู้ชมครับมันอยู่ที่ฝีมือเราด้วยฝีมือเราด้วยครับนะฮะ คือ ยังไงเนี่ย มันเป็นอีเวนท์ที่มาใหม่เนาะผู้ชมเนาะคือมันเป็นการเก็บเหรียญใครเก็บเหรียญได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ ซึ่งผมได้120 110ใช่ป่าวะ120ฮะ อันดับหนึ่งไอ้นี่ได้ไปเลย ใครก็ไม่รู้ ฝรั่งที่ไหนก็ไม่รู้ฮะป่ะ นะฮะเราจะมาซิ่งในวันนี้เป็นการซิ่งในปลอบใจกับตัวเราที่เราไม่ได้นะฮะติดอยู่อันดับหนึ่ง <laughs> ผมเสียอกเสียใจครับน้องๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรายังมี Hot Wheels นี่วันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่เลยฮะ Hotweiler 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 Fire ไปก็จะมาแต่งรถกันเลยนะผู้ชม นี่ทำสีครับ สีอะไรที่มันเหมาะกับ อะไรนะ ตัวอะไรนะ ผมลืมชื่อละ Mr. Happy โอเคนะฮะนี่ฮะ Hotweiler Fire แล้วก็ Mr. Happy ตุ้ย Mr. Happy Fire ไปเริ่มกันเลย ไป Let's go นะฮะ ก็เป็นรถแทงนั่นเองอะนะฮะผมเสียใจมากเลยเดี๋ยวผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมันก็จะเอารถไอ้พวกที่แบบว่ารถ UFO อะไรพวกนั้นเดี๋ยวมันก็เอามาแบบทัวร์นาเมนต์เหมือนอีเวนต์ในทัวร์นาเมนต์อ่ะเอามาลงอยู่ในอีเวนต์ให้เรา เล่นนะเพื่อได้รับรถมานะแต่ต้องติดอยู่อันดับหนึ่งไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองอันดับห้าเนี่ยแหละนะ แต่ถ้าแบบว่าเล่นเก็บเหรียญนี่ก็อยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นนะถึงจะได้รถ ผู้บัญชาการนะ รถทุกคันผมเชื่อว่ามันก็ต้องเอาลงในทัวร์นาเมนต์นะ ไม่ช้าก็เร็วฮะ ขึ้นอยู่กับอนาคตด้วยฮะ ไป ช็อตเลยครับ อย่าไปกลัวฮะอย่าไปกลัว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับน้องๆเลย นะ ใครๆก็อยากจะได้รถผู้บัญชาการนะรวมถึงผมด้วยนะ ใจเขาใจเรานะฮะ ก็เหมือนกันหมด ของฟรีใครๆก็อยากได้อะ ผมไม่อยากจะเติมแหละป่ะ let's go มา คือมันแพงว้าย มิกะจังมาถึงปุ๊บใส่อันตีเลยเหรอโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยจังหวะนี้มา let's go มาฮะ ลุยถึงเวลาลุยก็ต้องลุยฮะจังหวะนี้ บอกแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อกี้ละผมลองขับรถนะฮะเมื่อกี้ผมลองเทสก่อนนะก่อนจะอัด ก็ยังอยู่อันดับ2นะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็พอได้พอดีอยู่ ไป อันดับ2นะฮะมาโชว์ skin ทั้งทีนะฮะก็ต้องติดอยู่อันดับ1ซิ นะ ไม่ได้เรื่องเลยครับผมในวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะจิตใจนะฮะป่ะ Let's go เลยครับ รอบนี้ขอแก้ตัวนะฮะมา ลุยเลยครับน้องๆนะฮะคนที่ได้ อีเวนต์ของผู้บัญชาการนะทัวร์นาเมนต์นะฮะ ของเมื่อวานนะฮะก็ยินดีด้วยนะถ้าใครติดอยู่อันดับหนึ่งนะของคนไทยนะถ้าคนไทยติดนะผมก็ยินดีด้วย แต่ผมสิไม่ได้แล้วจังหวะนี้มา ใส่ฟ้าทันเดอร์ เราอยู่อันดับหนึ่งแล้วเราควรต้องกด ulti มันเลยครับผู้ชมนะ เพื่อแบบว่ายังไงเดี๋ยว ถ้าเราอยู่อันดับโหลอ่ะอันดับสองอ่ะ ไอตัวอันดับสองไอตัวที่อยู่อันดับหนึ่งมันก็ไม่โดนดิวะ นะมันต้องโดนครบแล้วผู้ชมถึงจะมัน โอ้ใส่ผมเลยครับจังหวะนี้ ไปฮะ เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ ไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวนะฮะอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์นะฮะ คือผมคิดหนักมากเลยแบบว่าจะตายให้ได้เลย ป่ะ let's go มาลุย มาเร็ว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 จังหวะนี้มาเปิดวอลเลยฮะ เห็นมาเปิดวอลละเปิดวอลละจังหวะนี้ ไม่ได้คือมันฝืดว่ะรถคันนี้เอาง่ายๆบอกตามตรงนะฮะมันฝืดอยู่ ฝืดนะฮะไป ปั๊บ เห็นมาได้อยู่นะฮะเล่นรอบเมื่อกี้ควรจะอยู่อันดับหนึ่งแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้เพิ่งจะมาได้เกม2เองอ่ะท่านผู้ชมดูดิมันใช่เหรอวะป้า ไปครับ ผมไม่ได้กดนะฮะปุ่มช่องว่างถ้าใครอยากจะกดไอตัวอะไรนะตัวเสียงแตรรถนะผู้ชมตอนนี้มันอัปเดตมาแล้วมันอัปเดตนานแล้ว ถ้าเราอยากจะกดเสียงแตรรถแล้วเรากดไอตัวช่องว่างของอาวุธอ่ะมันดังจิ๊ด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 เห็นไหม ไป let's go ไอโพนนี่ผมจะใช้ดีไหมวะใช้เลยก็แล้วกันนะผู้ชมโอ้มาได้จังหวะพอดีฮะกล่องปฐมพยาบาล ไป let's go จังหวะนี้นี่กล่องซูชีพจะพูดอย่างนั้นก็ได้ มา ติดอันดับหนึ่งแล้วจังหวะนี้มา let's go โอ้ สายฟ้าชันเดอร์มาพอดีฮะ โอ้โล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  ใจเย็นครับใจเย็นฮะน้องๆโอ้แหลกๆเว้ย อัดคลิปทีไรเวลา เครื่องร้อนนะตอนอัดคลิปนะผู้ชมมามันจะกระ แหลกๆกระตุกหน่วงๆหน่อย มือถือของผมมันก็อย่างว่านะโบราณแล้ว ไม่เหมาะกับยุคนี้ซะด้วยสิมาจังหวะนี้ ปุ้ม อ๋อ no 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 เราจะไม่ชนนะฮะให้คนอื่นมาชนดีกว่า ไป มาครับท่านผู้ชม อ๋อผมแตกเลยผมแตกเลยผมแตกเลย มา วอผมรู้สึกว่าหลังๆมานี่วอจะไม่ค่อยได้มาได้ตอนปิดท้ายเกมอะตอนท้ายๆหลังๆเกมอะบางทีก็จะได้นะครับผู้ชมบางทีมันก็ได้ตอนที่แบบว่าตอนใกล้จบเกมอะ สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อะ มาจังหวะนี้ สุดยอดเลยครับผู้ชมมาดูคู่แข่งกันรถคันนี้ผมก็มีแล้วไอ้นี่ก็มีแล้วอันนี้ก็มีแล้ว อันนี้ก็มีอะนะฮะมี นะฮะเกือบจะครบแล้วมี50คันนะผมเชื่อว่านะท่านผู้ชมในอนาคตนะไอ้รถที่มันไอ้พวกที่มันเปิดล็อกตอนเนี้ยเนี่ยที่มัน ต้องใช้กับเงินอ่ะเงินจริงเติมนะผมบอกว่าในอนาคตเดี๋ยวมันก็เหมือนเจ้าผู้บัญชาการนะปัจจุบันที่เข้ามาอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะ ผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้ามันก็ต้องเข้ามาเหมือนอย่างเจ้าผู้บัญชาการนั่นแหละในอีเวนต์นี่แหละ นะ จะมาแบบว่า ให้อยู่ถึงอันดับ5ถึงจะได้รถเจ้าพวกนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเหมือนแบบว่าต้องติดอยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้เจ้ารถคันเมื่อกี้อ่ะเหมือนผู้บัญชาการนะผู้ชมนะ เฮ้อไป่ะ ยินดีด้วยนะครับจังหวะนี้ป่ะ let's go มารอบนี้มาซิ่งเลยครับ โอ้ดูเหมือนเราแข่งกับบอร์ดในด่านนี้ผมสนใจผู้เล่นแค่ตัวเดียวฮะนู่นละนำไปโด่งนู่นละไอ้คันเขียวๆละ อะไรนะมันชื่อรถอะไรครับผมลืมชื่อแล้วว่ะ ไปไปไป โอ้เจอรถฟักยูครับผู้ชมฟักทองฟักทองมาจังหวะนี้มา ปั๊บ โอ้ติดโอ้ยฉาโดนขโมยนะโอเคมันก็แค่นะฮะไอพ่นนะ speed นั่นเอง เทอร์โบนั่นเองถังแก๊สนั่นเองอย่าไปกลัวถ้ามันโอ้ไอ้นี่แหละที่น่ากลัวนะโดนัทดีฟไม่ใช่อะไรอะรถอะไรอะผมลืมชื่ออีกแล้ว ผมเป็นคนที่แบบจำชื่ออะไรยากนิดหน่อยนะผู้ชมนะถ้าแบบว่า ไม่ได้ใช้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ฝึกพูดอะมันต้องซึมซับด้วยครับผู้ชมถึงจะจำได้ กระตุกว่ะเฮ้ย มาจังหวะนี้มาชนเลยครับไป ไม่ยอมให้ผู้ใดนะฮะมาติดอยู่อันดับหนึ่งผมนะฮะรอบนี้มา เร็วๆขอทีเยอะขอทีเยอะขอทีเยอะทีเดียวมาจังหวะนี้ได้อยู่ได้อยู่ แหลกว่ะเฮ้ยเอาว่ะแหลกว่ะเฮ้ยผู้ชมแหลกว่ะแหลกว่ะ ที่มันแหลกนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะผู้ชมมาเพราะว่าเครื่องมันร้อนiOS นี่ก็อย่างว่าเนาะเครื่องมัน เวลาร้อนมันชอบหน่วงๆอ่ะกระตุกกระตุกอ่ะอันนี้จริงๆนะฮะมาเรียบร้อย ต้องอย่างนี้ครับ ถึงจะได้นะฮะเห็นไหม นี่แหละรถฟักทองอ่ะก็สุดยอดอยู่นะอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยอะไรนะผมลืมชื่อละรถของ Hot Wheels ละ มาปิดฉากกระดาษสุดท้ายผมจะไม่เล่นด่าน อันเนี้ยด่านรูปปั้นนะเนี่ยผมจะไม่เล่นผมจะเล่นด่านของเจ้าบีซอนนั่นเองด่าน ยานอวกาศ มาลุย มาปิดฉากกับด่านนี้นะผู้ชมนะ คือใครที่เล่นแบบว่าทัวร์นาเมนต์แล้วไม่ได้รถนะก็อย่าไปซีเรียสนะอย่าไปอินเกินนะอย่าไปแบบอันนี้ผมแค่แบบว่าทำอัดคลิปมาเล่นๆนะจริงๆก็ไม่ได้แคร์อะไรกับมันหรอก นะฮะ แต่ที่มาซิ่งในวันนี้ก็เพื่อปลอบใจนะฮะกับตัวเองที่ไม่ได้รถ ฝรั่งก็ได้กันไปอ่ะครับคนที่ติดอยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้ป่ะ มาจังหวะนี้ครับ แหลกอีกครับพ่อแม่พี่น้องจังหวะนี้มาหลุมดำมาครับ พุ่งไปข้างหน้าฮะโอ้กะว่าจะพุ่งแล้วนี่ มาครับไม่ได้นะครับน้องๆอย่าให้ใคร และที่น่ากลัวที่สุดเลยอะถ้าเราขับมาตรงนี้นะแล้วก็เจอไอ้เนี่ย แม่งกินเวลาแม่งลอยกินเวลาเอาง่ายๆครับผู้ชมมา ป่ะ Mister Happy เราเลือกนาย ถ้าเราไม่เลือกนายเราก็คงไม่เอานายมาหรอกจังหวะนี้ มาครับก็นึกว่าจะไม่ได้ก็นึกว่ามันจะเก็บไปมันไม่เก็บครับ มาจังหวะนี้ เดี๋ยวนี้แม่งบอร์ดอัปเดตใหม่ฮะระบบเกมแม่งเพิ่มบอร์ดมาฮะไม่ใช่เอาบอร์ดผู้เล่นนะผู้ชมแบบบอร์ดที่มันสร้างอะ บอร์ดที่มันไม่มีชื่อผู้เล่นอะแม่งมันเอาใส่มาประมาณ3ตัว เมื่อก่อนนี่จะได้แค่2ไม่2ก็1เดี๋ยวนี้แม่งใส่กันเป็น2เลยฮะ3มากกว่า3ขึ้นไปนะผู้ชมอะขอโทษด้วย นะ มาจังหวะนี้มาเอาเลยครับเอาเลยครับ มาจังหวะนี้ รู้สึกว่ามันไม่ตึงครับผู้ชมอะ ที่ตอนไม่ได้อ่านคลิปนะแม่งตึงจัดๆเลยอะเจอแบบว่าไอ้บอร์ดของผู้เล่นนี่แม่ง สุดยอดอะนะ คือแม่งใส่กันเอาใส่กันเอาอะใส่ยับใส่ยับแล้วผู้ชมนะผมอยู่อันดับหนึ่งนี่แม่งไม่ได้เลยอะ คือแม่งอยู่อันดับหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวเจอนั่นเจอนี่ฮะ มาเรียบร้อยนะฮะโอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะกับการเล่น Mr. Happy Fire แล้วก็ Hotweiler Fire นั่นเองนะฮะโอเควันนี้นะก็แค่มาซิ่งนะฮะ เพื่อนะฮะ <coughs> เพื่อปลอบใจกับตัวเองนะที่เราไม่ได้รถจากคันนี้ <coughs> ผมเสียใจฮะน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะโอเค แต่วันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ